ทำงานภาษาอะไรเนี่ย ไม่ได้เรื่อง คุณตัวดีเลยนะ ยุบเลยแม่แผนกอะ ทำงานกันแบบเนี้ย นี่ไง5 ใบแต่มีมาใบเดียวโลโก้มันผิด เรียกเจ้าหมาผม เรียกเจ้าหมาผม
หัวหน้าว่างานหนูเป็นไง หนูตั้งใจทำทั้งคืน นี่ ตรงนี้หนูปรับมาตามที่บอก ลูกค้าจะต้องถูกใจ
ช่วงนี้พี่มีแผนจะทำประกันไหมครับ
ไม่สะดวกค่ะ โลกช่างโหดร้าย ทำงานทั้ง
โอ้ยไม่ต้องร้องมันแล้ว
สะดวกคุยยังครับ
ไม่สะดวกค่ะพี่
มีแผนประกันดีๆมานำ
อะไรอีก
ว่างรับสายยังอะ มีประกันดีๆนำเสนอขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม
โลกช่างโหดร้าย ทำงานทั้งคืนไม่โดนใจเจ้านายโอ๊ยประกันแม่งก็โทรมาอีกไม่ได้พักได้ผ่อนเลย
ไปทำทำไม
จะมีบ้างไหมคนที่เข้าใจ รัก
มี heygoody ไง
ก็ดีโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่ไม่โทรขายไม่โทรขายซื้อเองง่ายซื้อเองง่าย ซื้อเอง
ไม่โทรขายเข้าเว็บแล้วซื้อเองได้เลย พิเศษซื้อตอนนี้เขาลดให้เลย 25% เข้าไปซื้อในเว็บมีทุกแผนน่ะซื้อเองโคตรง่ายเลย